สวัสดีครับ นี่คือรายการสุดล้ำนวัตกรรมไทยนะครับ รายการที่นำเสนอนวัตกรรม และก็สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ จากการคิดและทำจากผลงานการสร้างสรรค์ของคนไทยนะครับ วันนี้พบกับผมขจรศักดิ์สิทธิเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ในช่วงแรกในวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งประดิษฐ์สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเจ้าเครื่อง SCOOTER ขนาดพกพานะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ สิ่งที่เรียกว่า Melody Fresh นะครับ หรือสารเคลือบจากกากรำข้าวนะครับ ซึ่งใช้ในการถนอมอายุของดอกไม้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปพบกันในช่วงไทยคิดไทยทำได้เลยครับ
หนึ่งและรุ่นสองและรุ่นกับผมกำลังทำเป็นรุ่นที่สามครับผม ซึ่งได้แนวความคิดมาจากรุ่นพี่ที่ที่ผมได้พวกผมได้สานต่อครับ
ในส่วนของการออกแบบนะครับผม เริ่มแรกก็จะมีอาจารย์ครับผมเป็น เขียนใส่กระดาษมาให้วาดรูปเป็นแบบคร่าวๆแล้วก็ก็จะมีไฟล์จากรุ่นพี่อีกทีครับผมให้มาดูเป็นตัวอย่างอะไรอย่างนี้แล้วก็พอเริ่มพอเขียนใส่กระดาษเสร็จปุ๊บเราจะไปออกแบบในโปรแกรมชื่อว่าโปรแกรม AutoCAD ครับเป็นการวาดแบบสองมิติครับผมแล้วก็จะเทียบกับใช้เทียบกับไฟล์ที่รุ่นพี่ให้มาว่าเราจะแก้ตรงไหนอะไรยังไงครับผมในเรื่องของการพับของ SCOOTER ครับ แล้วพอเรา ได้ทฤษฎีตรงด้านการพับเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะไปออกแบบใน สาม มิติในโปรแกรม SolidWorks ครับผม ก็โปรแกรม SolidWorks ก็จะมีไฟล์ของรุ่นพี่มาอีกทีครับ แบบใส่โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเอาแบบนั้นนะครับ ไปหาวัสดุที่เราต้องการในแบบเลย แล้วก็สั่งช่างตัดเหล็กตัดอลูมิเนียมที่เราไปหามาครับ ด้วยวิธีการต่างๆ แล้วก็เอามาเชื่อม แล้วก็เอามาประกอบให้เป็นคันขึ้นมาครับผม ตั้งแต่แรกเลยเราก็จะแบบคิดกันคร่าวๆก่อนว่าเราจะอยากให้มันได้ สิบเจ็ด กิโลครับผมในแบบที่ สาม เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปคำนวณในโปรแกรม SolidWorks อีกทีครับ เพราะว่าเราใส่วัสดุลงไปในส่วนนี้ที่เราเขียนแบบขึ้นมา แล้วมันก็จะคำนวณทั้งได้ทั้งน้ำหนัก แล้วก็แรงบิด
จากรุ่นก่อนๆมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กิโล รุ่นของผมจะทำให้ได้ประมาณ สิบเจ็ด กิโลถึง สิบแปด กิโลครับผมหนึ่งเลยคือมันสามารถพับได้เป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กครับผม ซึ่งไซส์ของกระเป๋าเดินทางแบบนี้สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ครับผมเอ่อแล้วก็สองคือจะมีน้ำหนักเบาครับ แล้วก็สามคือสามารถพกพาไปในที่ต่างๆได้ในประเทศครับผม
น่าสนใจมากเลยนะครับ ผู้สูงอายุก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเดินอีกต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ Melody Fresh หรือสารเคลือบจากกากรำข้าวจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันได้เลยครับ
กากรำข้าว เป็นผลิตผลที่ได้จากกระบวนการผลิตน้ำมันรำข้าว และเป็นวัสดุเหลือทิ้ง ในอดีตเอาใช้ทำปุ๋ย แต่ปัจจุบันนักศึกษาและคณาจารย์สาขาวิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีแนวคิดเพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือทิ้ง นำมาสกัดเป็นสารเคลือบ ยืดอายุผลผลิตทางการเกษตร ทำได้อย่างไร ไปดูกันนะครับ
กากรำข้าวที่เหลือจากการสกัดน้ำมันรำข้าวเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีประโยชน์เนาะเอาไปให้หมูนะคะทานนะคะแต่ปรากฏว่าการขนส่งค่ะจะมีผลต่อคุณสมบัติของกากรำข้าวต่อสัตว์ในการที่จะเลี้ยงเขาทำให้เกษตรกรตัดสินใจทิ้งไปเลยค่ะ เราก็มองว่ามันเป็นอะไรที่สูญเปล่านะคะเราจริงๆน่าจะเอาอะไรจากตรงเนี้ยมาสร้างมูลค่าได้นะคะแล้วก็เก็บกลับมากรุงเทพกลับมาที่ที่มหาวิทยาลัย แล้วก็กลับมาเป็นคำถามของพวกเราว่าเราทำอะไรได้ไหมนะคะจากสิ่งที่เป็นศูนย์บาทเนี่ยเราทำอะไรให้มันมีมูลค่าเพิ่มได้อีก โดยที่ช่วยให้เกษตรกรสามารถทำได้ที่จุดนั้นเลยณหน้างานนะคะก็เลยเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราเริ่มคิดขึ้นว่าโจทย์ตรงนี้วิธีการที่จะแก้คืออะไรนะคะเราไปพบว่านาโนเซลลูโลสเป็น วัตถุดิบใหม่ชนิดหนึ่งนะคะซึ่งสามารถ นำมาผลิตนะคะได้เองนะคะโดยที่เราได้ลองทดลองเอากากรำข้าวเนี่ยมาใช้นะคะปรากฏว่าคุณสมบัติหลังจากที่เราได้ทำการเตรียมนาโนเซลลูโลสเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่พิเศษขึ้นเยอะมากนะคะ
โดยที่ขั้นตอนของการสกัดผลึกนาโนเซลลูโลสนะคะจะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนหลักๆด้วยกันนะคะ ขั้นแรกก็คือเราต้องนำคือตัวกากรำข้าวเนี่ยมันมาจาก waste จากการสกัดน้ำมันรำข้าวใช่ไหมคะ ทีนี้เขาก็จะมีน้ำมันนะคะที่ยังปนเปื้อนมาอยู่บ้าง แล้วก็ยังมีสิ่งสกปรกอื่นๆ เพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องนำมากำจัดสารที่ติดมาหรือน้ำมันที่ยังติดมาอยู่อันนี้ออกก่อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการฟอกสี เพราะว่าตัวกากรำข้าวเนี่ยเขาจะมีสีค่อนข้างออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนิดๆค่ะ เราก็จะเอามาทำการฟอกสีให้เขาเป็นสีขาว หลังจากนั้นเราถึงจะนำเขามาย่อยให้เหลืออยู่ในระดับผลึกนาโนเซลลูโลส
โดยขั้นตอนทั้งหมดที่เราทำเราก็ได้จดสิทธิบัตรและลิขสิทธิ์เรียบร้อยก็คือประโยชน์ของเขาคืออะไรนะคะตัวนาโนเซลลูโลสเนี่ยมีมูลค่าในทางตลาดเนี่ยสูงมากนะคะกิโลละโอ้โหไม่ต้องพูดเลยค่ะว่ากี่หมื่นนะคะแพงมากนะคะตอนนี้เวลาเราอยากจะใช้ทีเนี่ยก็ซื้อกันขวดเล็กๆเพราะมันราคาสูงนะคะเราสามารถที่จะสกัดแล้วก็ได้ราคานะคะที่ไม่สูงเท่าต่างประเทศทีนี้พอมีเยอะๆแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนี่เป็นสิ่งแรกจุดเริ่มต้นของการที่มาพัฒนาเป็น Melody Fresh ค่ะ
การทำ Melody Fresh เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเรามีส่วนประกอบอีกอีกหลายอย่างนะคะไม่ไม่ได้มีแค่ตัวผลึกนาโนเซลลูโลสแต่ว่า ส่วนประกอบหลักๆเลยเนี่ยคือจะเป็นผลึกนาโนเซลลูโลสค่ะเราก็จะมีการ form formulation form สูตรขึ้นมาโดยที่ผลึกนาโนเซลลูโลสเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบหลักนะคะแล้วก็มีการผสมกับสารอื่นอีกเล็กน้อยค่ะก็คือเราก็ได้ออกมาเป็นสูตร Melody Fresh ค่ะ คือตัวเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นของเหลวแบบเป็นน้ำเลย เวลาที่เราฉีดพ่นหรือว่าทาเคลือบไปที่ผิวของผลไม้เนี่ยค่ะเราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตัวเนื้อสัมผัสอะค่ะก็จะไม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง คือเหมือนเขาก็จะแห้งไป ผิวสัมผัสผลไม้เนี่ยก็จะเหมือนเดิมทำการทดลองโดยเราใช้เราใช้กล้วยเป็นเป็นตัวอย่างในการทำนะคะ คือพอเมื่อเราทาเคลือบไปที่ตัวเปลือกกล้วยแล้วเราทิ้งไว้ให้เขาแห้งเนี่ยค่ะ หลังจากที่เขาแห้งเนี่ยคือตัวกล้วยเนี่ยก็ผิวสัมผัสเขาก็จะเหมือนเดิมเลย เราจะไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรมาเคลือบหรือเป็นชั้นฟิล์มขึ้นมา
ก็ได้ลองทดลองกับบริษัทที่เขา ส่งออกผลไม้จริงๆนะคะแล้วก็พบว่าสารสกัดของเราสูตรของของนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะยืดอายุของผลไม้ได้จริงๆค่ะก็เป็นเวทีแรกที่ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะชิงถ้วยพระราชทานจากพระเทพนะคะโดย องค์กรที่เป็นทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะคะเรียกว่า Rice Plus สองพันสิบแปด ค่ะ
ครับน่าสนใจมากเลยนะครับ ต่อไปคนไทยเราก็จะมีนวัตกรรมที่ใช้ในการถนอมอายุผักผลไม้และก็ดอกไม้ให้มีอายุยืนยาวนานมากขึ้นนะครับ ในช่วงต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมที่ใช้ในการสำรวจและก็วิจัยผลสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะครับ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ จะเป็นอย่างไรเราไปพบกันในช่วงนี้เลยครับ ช่วงคิดได้ทำได้เชิญครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดล้ำนวัตกรรมไทยนะครับ พบกับผมทศทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์นะครับ ในช่วงคิดได้ทำได้ครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมนะครับในการสำรวจและวิจัยผลสำเร็จของนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษานะครับ ที่เข้ามาเรียนในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวริษาร่มสายหยุดนะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับอาจารย์เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย เพราะฉะนั้นอยากให้อาจารย์อธิบายเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมนะครับ มาวิจัยผลสำเร็จของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาที่เข้ามาเรียนในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหน่อยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเล่าที่มาก่อนนะคะในงานวิจัยนี้นะคะ
อืมครับ
ที่มาก็คือว่าด้วยหลักสูตรของวิชาของสาขาเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อืม ครับ
เราเปิดมาเนี่ยนะคะ ในระดับปริญญาโท หรือที่เราเรียกว่าบัณฑิตศึกษาเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
อืม
ก็คือตอนนี้ก็คือประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะคะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับหลักสูตรเราก็คือว่าตอนที่เราเปิดมานะคะมีนักศึกษามาเรียน
อืม ครับ
นะคะ ก็คือมาหลากหลายเลยนะคะเนื่องจากหลักสูตรเราคุณสมบัติของนักศึกษา
อืม ครับ
นะคะ ให้จบปริญญาตรีนะคะ หรือเทียบเท่า
ครับ
นะคะ มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์
ครับ
มาบ้างนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นพอเราเปิดกว้างสิ่งที่นักศึกษามาสมัครนะคะ กับเราก็คือไม่ได้มาเฉพาะนักศึกษาที่จบทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้น
ครับ
เป็นนักศึกษาที่จบบางคนจบพยาบาล
ครับ
บางคนจบศึกษาศาสตร์
ครับ
นะคะ หรือนิติศาสตร์ หรือคณะอื่นๆก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าด้วยกำหนดเวลานะคะ ที่นักศึกษาจะเรียนในหลักสูตรของเอ่อบัณฑิตศึกษานะคะ
ครับ
หรือปริญญาโทเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หก ภาคการศึกษา
อืม ครับ
แต่ปัจจุบันมีนักศึกษาส่วนใหญ่ใช้เวลาในการเรียนเนี่ยนะคะ เกินนะคะ เกินเวลา
อืม ครับ
ดังนั้นที่มาในงานวิจัยเนี้ยนะคะก็คือว่า
อือฮึ
เอ๊ะ เราจะทำไงดี
ครับ
ที่จะทำให้นะคะ น่าจะมีระบบ มาคอยควบคุมดูแลหรือที่เราเรียกว่าเป็นการเฝ้าติดตามนะคะให้นักศึกษาเนี่ยสำเร็จการศึกษาได้ทันในระยะเวลาหรือเร็ว
ครับ ครับ อือฮึ อืม
รวดเร็วเลยนะคะก็เลยเกิดในส่วนของงานวิจัยนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ อื ม
สิ่งสิ่งหนึ่งนะคะในตัวของงานวิจัยนี้เนี่ยนะคะอย่างแรกเลยคือเราต้องการที่จะทำให้นักศึกษาสำเร็จการศึกษา
ครับ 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 ครับผม
นะคะตอนนี้มีนักศึกษาตกค้าง
ครับ
นะคะบางคนพบปัญหาว่าพอเรียนในกลุ่มวิชาหลัก
ครับ
หรือที่เราเรียกว่าเป็นพวก coursework
ครับ
ผลปรากฏว่าหายไปเลย
อืม
จากระบบของเรา เอ๊ะทำยังไงดีนะคะ
ครับ อืม
ทีนี้หรือบางคนนะคะพอให้ทำวิทยานิพนธ์หรือค้นคว้าอิสระ
ครับ
เพราะว่าปริญญาโทต้องสำเร็จการศึกษาหนึ่งอย่างเลยต้องมีงานวิจัยด้วย
ครับ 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 ครับ
ผลก็คือนักศึกษาเงียบหายไป
อือฮึ
เราก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับนักศึกษาบ้างเนี่ยและปริมาณที่หายไปตรงนี้ค่ะค่อนข้างจะมีเยอะมากมาย
ครับ ครับ
ก็เลยมีระบบตัวนี้ขึ้นมานะคะเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งเลยที่มาคอยติดตามนะคะในการที่เอ๊ะนักศึกษาคนนี้
ครับผม ครับ อืม
เรามีระบบคาดว่า
อือฮึ
เราเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์เชิงทำนาย
ครับ
นะคะเราเอาเขาเรียกว่า machine learning นะคะหรือการเรียนรู้ของเครื่องเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์นะคะความเป็นไปได้ว่าเมื่อเขากรอกใบสมัคร
อื ม ครับ ครับ อือฮึ
ใส่กระดาษเนี่ยแหละค่ะแต่เรามาทำเป็นระบบ
ครับ ครับ
พอเขากรอกใบสมัครให้เราปุ๊บเราเอาข้อมูลกรอกลงไปเราสร้างแบบจำลองขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
จากนั้นเอาแบบจำลองทำนาย
อืม
ทำนายเลยว่าคนคนนี้คาดว่าหรือมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จการศึกษาภายในระยะเวลาหรือเปล่า
ครับ อันนี้ผมถามนิดหนึ่งครับคือเรา
ค่ะ
เราวิ วิเคราะห์จากอะไรบ้างครับ ในการใช้ อ่า นวัตกรรมเข้ามาช่วยเนี่ยว่า เราดู เราดูจากอะไรครับ เพราะบางครั้งดูจาก ไอ คิว อี คิว มันยากใช่ไหมครับ เราดูจากอะไรบ้างอะครับ
ค่ะ ค่ะตัวนี้
พวก criteria
อ่า
อืม
เราดูชื่อ
อือฮึ
อ่าฮะนามสกุล
ครับ
วันเดือนปีเกิด
ครับ
มีผลนะคะ
โทษนะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ด้วยหรือเปล่าครับ เรื่องชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมี
<laughs>
มี มีส่วนไหมครับ
เอออันนี้ไม่มีเลยนะคะไม่มีเลยแต่เราใช้หลักของความน่าจะเป็นเหมือนกันสิ่งนี้คือเอาชื่อนามสกุลนะคะ
ไม่มีใช่ไหมอ๋อ ครับ อือฮึ ครับ
วันเดือนปีเกิดนะคะเกรดเฉลี่ย
ครับ อืม
เกรดเฉลี่ยที่สำเร็จการศึกษาจากระดับปริญญาตรี
ครับ ครับ
ระยะเวลาที่นักศึกษาใช้เวลาในการเรียนในระดับปริญญาตรี
อืม อืม
สถานภาพ
ครับผม
การมีงานทำหรือเปล่านะคะสถานภาพสมรสนะคะเพศ
ครับ อือฮึ อื
เราเก็บข้อมูลเหล่านี้หมดเลย
ม อืม
แล้วก็เราเอาข้อมูลนี้ค่ะที่เราเปิดหลักสูตรมาตั้งแต่ปี
ครับ
ห้าห้านะคะ
ครับผม
ยาวมาเลยตอนนี้เราก็เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆ
อืม
นักศึกษาที่มีข้อมูลแบบนี้สำเร็จการศึกษาในเวลาหรือเปล่า
ครับ อืม
ดังนั้นพอมีข้อมูลใหม่เข้ามา
ครับ
เราเอาข้อมูลใหม่เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้จำ
อืม ครับ
กับในตัวแบบจำลองแล้วก็ทำนาย
ครับ ครับ
ผลออกมา
โทษนะครับ และ
ค่ะ
การใช้นวัตกรรมเนี่ยเราใช้เฉพาะสำหรับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือว่าทุกวิชาเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราทดลองแล้วก็ลองลองทำงานกับในส่วนของสาของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก่อนนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับอืม
ได้ค่าความถูกต้อง
ครับ
ของแบบจำลองนะคะที่ทำนายแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่อนข้างค่อนข้างจะสูงเลยคือพอนักศึกษา
อืม
มา
ครับ
กรอกใบสมัครเรียบร้อยในวันปฐมนิเทศนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเราสามารถเอาข้อมูลของนักศึกษาใส่เข้าไปในระบบ
อืม
แล้วก็ได้ผลออกมา
อืม ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับผมผมรู้สึกอยากรู้ว่าเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเพศอะไร
ค่ะ
หรือว่าวัยอะไร หรือว่าสถานะสมรสเป็นอย่างไร ถึงจะประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่อาจารย์วิเคราะห์มาครับ
อ่าจากจากตอนนี้จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราจะดูตัวหลักเลยที่มีผลหรือเขาเรียกว่ามีเอ่อค่าของความน่าเชื่อถือสูงๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็คือจบวุฒิอะไรมา
อืม
วุฒิการศึกษา เช่น วิทยาศาสตร์บัณฑิต
ครับ
ค่ะ แต่เกรดเฉลี่ยตอนแรกคิดว่าวิทยาศาสตร์บัณฑิต ใช้เวลาเรียน สาม ปี
ครับ
เกรดเฉลี่ย สาม กว่าน่าจะเรียนจบของเรา
ครับ ครับ
ได้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะสูงแต่จริงๆไม่ใช่
อือฮึ ครับ
มันจะแปรผันไปด้วยนะ <chuckles> ก็คือวุฒิการวุฒิการศึกษาที่จบมานะคะบางทีแปรผันไปตามเพศ
ครับ ครับ อือฮึ
แปรผันไปตามระยะเวลาที่ศึกษาและก็เกรดเฉลี่ย
อืม อืม
ไม่น่าเชื่อนะคะ บางคนนะคะจบพยาบาล เกรดเฉลี่ย สองจุดเจ็ด โปรแกรมทำนายว่าจะจบการศึกษาภายในระยะเวลาที่กำหนด
อือฮึ ครับ
แล้วก็จบจริงๆ
อืม ครับ
ค่ะ
อื
ทั้งๆที่คนเนี้ยตอนแรก
ม
เอ๊ะ เขาจบพยาบาลนะ
ครับ
เขาจะเขาจะสำเร็จการศึกษาของเราได้ไหม เพราะเราเป็นวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตเลย
อืม ครับ ครับ
อ๋อเขาจบสำเร็จการศึกษาได้ ก็มีหลาย
อื
ๆ ปัจจัยนะคะ
ม
ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไปช่วย
อืม อือฮึ
อาจารย์อาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ในหลักสูตร
ครับ ครับ
ช่วยนักศึกษา
อืม
แต่ข้อมูลตรงนี้นะคะก็ต้องเรียนว่าเป็นข้อมูลที่เฉพาะบุคคล
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือพอนักศึกษาสมมุติเราจะบอกนักศึกษาก่อนเลยตั้งแต่วันที่ปฐมนิเทศ
ครับ
ใครอยากลองทดสอบกับโปรแกรมตัวนี้บ้าง
อื
ไม่ได้เปิดเผย
ม ครับผม
ค่ะ เพราะถือว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่มันยังเป็นการวิเคราะห์เชิงทำนายและก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าอยากรู้ในโปรแกรมการทำนายว่าจะสำเร็จการศึกษาหรือไม่ งั้นลองมาทดสอบกับโปรแกรมตัวนี้ดูได้
คือไม่ใช่แค่อาจารย์ที่ทดสอบ แต่ให้นักศึกษามาทดสอบด้วยว่า
ค่ะ ใช่
คุณชื่อนี้ เอ่อ เพศนี้จบแบบนี้ คุณจะใช้ระยะเวลาประมาณนี้ในการจบสาขานี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่จะจบทันจะจบภายในกำหนดเวลาหรือเปล่าค่ะ
ครับ แล้วมีผลกระทบอะไรต่อนักศึกษาไหมครับ หลังจากเขาได้ใช้นวัตกรรมนี้ครับ
พอพอนักศึกษาเห็นนะคะมีทั้งบางคนทราบ
อืม ครับ
ว่าเขาจะจบแล้ว
อืม
บางคนก็คือมีแรงบันดาลใจเลยว่าอุ๊ย
ครับ
เราจะ คือตอนก่อนบางคนเนี่ยค่ะ มาเรียนไม่แน่ใจว่าพอเรียนในมหาวิทยาลัยเปิด
ครับ อืม
จะสำเร็จการศึกษาหรือเปล่า
อืม
พอตัวนี้ทำนาย
ครับ
มีการเอาข้อมูลเก่ามาเรียนรู้จำและทำนาย
ครับ ครับ
บอกว่าจะสำเร็จการศึกษาภายในเวลาที่กำหนด อันนี้เขาก็เลยรู้เลยว่า
อืม
เออ เขาต้องตั้งใจมากๆเลยนะทำยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ที่จะให้สำเร็จให้ได้แต่บางคนพอโปรแกรมทำนายว่า
ครับ อือฮึ
ไม่สำเร็จภายในกำหนดเวลาแล้ว
ครับ
สิ่งที่ตรงนี้เกิดขึ้นคืออาจารย์ที่ปรึกษา
อือฮึ
ของพวกเราจะมีอาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยนะคะก็คอยเข้าไปดูแลนักศึกษา
ครับ ครับ
อันนี้เราก็ต้องไปอธิบายให้นักศึกษาฟังว่าตัวเนี้ยมันเป็นโปรแกรมในการวิเคราะห์เชิงทำนายหรือทำนายความน่าจะเป็น
อืม อืม อืม
งั้นเรามาช่วยกัน
ครับ
ในการที่จะให้คุณสำเร็จการศึกษาในเวลาอย่างไรบ้าง
อืม อืมอันนี้ดีนะครับคือการที่เราใช้
อือฮึ
Machine Learning วิเคราะห์เนี่ย
ใช่
เราไม่ได้ปฏิเสธเขาใช่ไหมว่าเอ้ยคุณห้าปีหกปีแน่นอนไม่แต่เราทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เร็วขึ้นและสำเร็จมากขึ้นอืม
ค่ะไม่ ใช่ ใช่ค่ะเราไม่อยากคือปัญหาของเราอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราปล่อยนักศึกษาไปแล้วยิ่งเราเป็นระบบการเรียนการสอนทางไกลเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งก็คือเอ๊ะทำไงดีเราอยากให้นักศึกษาสำเร็จการศึกษาภายในกำหนดระยะเวลานะคะตรงนี้ก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืมครับผม
เกิดเป็นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา
มีการถกเถียงในการใช้นวัตกรรมนี้บ้างไหมครับแบบว่ามันเป็นเหมือนแบบว่านวัตกรรมที่แค่ทำนายเราไม่สามารถวิเคราะห์ได้เพราะว่าบุคคลเนี่ยมันมีปัจจัยมากมายเหลือเกินนะครับ
อา ใช่ค่ะ
มีมีการถกเถียงและอยากให้ยกเลิกไหมครับ
ตรงตรงนี้นะคะ โอ้ตรงตรงนี้ <laughs> อ่าค่ะตัวตัวเนี้ยนะคะก็อย่างอย่างที่เรียนไปก็คือมันเป็นโปรแกรมวิเคราะห์เชิงทำนาย
<laughs> ขออนุญาตถามเลยครับอืม ครับ
เอาข้อมูลมาจากในอดีตมาศึกษาหาความน่าจะเป็นไปได้ ในการสำเร็จการศึกษาตอนนี้คือสิ่งที่เราทำคือเป็นแบบจำลอง
ครับ
ชื่อเราบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบจำลองนะวิเคราะห์ความเป็นไปได้อย่างที่ถามเมื่อกี้ก็คือว่ามีบางคนพอรู้ผลว่าไม่สำเร็จใจเสีย
อืม
กลัวเอ๊ะเราจะทำยังไงดีแต่ก็คือทางทีมอาจารย์นี่นะคะจะเข้าไปคอยให้คำแนะนำในการเรียน
ครับ อืม ครับ อืม
จะต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
และ ทีมอาจารย์ก็จะคอยเข้าไปดูแลติดตามการส่งกิจกรรมในส่วนของการเรียนการสอนของเรานะคะ
ครับ ครับ
หัวข้อในการทำวิทยานิพนธ์การเลือกโปรแกรมหรือแผนในการเรียนด้วย
อืม ครับผมถามนิดนึงครับ
ค่ะ
หลังจากนวัตกรรมนี้ได้ใช้มาแปดปีแล้วได้การตอบรับอย่างไรบ้างครับจากทั้งอาจารย์และนักศึกษา
เออตอนนี้นะคะนักศึกษาเนี่ยเราสามารถติดตามนักศึกษาได้ตั้งแต่วันแรก
ครับ ครับ
เรารู้ตั้งแต่วันแรกที่นักศึกษามาปฐมนิเทศกับเราที่ในมหาวิทยาลัยเลยนะคะว่าเขาจะสำเร็จการศึกษาหรือเปล่าและโปรแกรมตัวนี้นะคะมันมีค่าความถูกต้องปรากฏขึ้นมาให้ส่งผลให้นะคะ
ครับ
เราสามารถควบคุมนักศึกษาเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
นะคะให้เพิ่มมากขึ้นหมายความว่าสำเร็จการศึกษา
ครับ
ได้ในตามเวลาเพิ่มมากขึ้น
อื มอื
ค่ะ
มซึ่งมันเป็นเชิงวิเคราะห์แต่ว่าเราใช้เป็น guideline ในการช่วยให้นักศึกษาจบเร็วๆ
ใช่
แล้วก็สำเร็จใช่ไหมครับอืมและมีสาขาอื่นไหมครับสาขาวิชาอื่นที่อยากจะเอานวัตกรรมนี้มาใช้กับสาขาเขามีไหมครับที่ได้รับความสนใจครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวตัวนี้นะคะพอที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คือจะทำการ
ครับ ครับ
Publish ไปนะคะให้หลายๆสาขาได้ลองมาทำการทดลองใช้
อือฮึ ครับ อืม
จริงๆตัวนี้ไม่ได้มองแค่สาขาเราเอาไปประยุกต์กับการทำงานในเรื่องอื่นๆเช่น
อืม
วิเคราะห์นักศึกษาที่จะเข้ามาหรือวิเคราะห์ค่ะว่านักศึกษาควรจะเลือกแผนการศึกษากอไก่หรือแผนขอไข่
ครับ อืม
และจะทำให้เขาสำเร็จการศึกษาได้ในกำหนดเวลาหรือไม่อะไรพวกนี้ด้วย
อืมครับผมและเรามี
ค่ะ
plan จะนวพัฒนานวัตกรรมนี้อีกไหมครับ
ตอนนี้มีมีหลากหลายเพิ่มมาเลยนะคะอย่างที่ถามไปว่าตอนนี้เราเก็บข้อมูลชื่อเก็บข้อมูลที่อยู่อะไรพวกนี้นะคะตอนนี้เราจะเก็บข้อมูลในรายละเอียดต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นหัวข้อชื่อหัวข้อในงานวิทยานิพนธ์
ครับ ครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ
บ้านเกิด
ครับ
ที่อยู่ปัจจุบันอะไรพวกนี้ค่ะเอามาร่วมกันในการวิเคราะห์ความเป็นไปได้เพื่อให้มันมีค่าความถูกต้องเพิ่มมากขึ้นอย่างที่เรียนไปนะคะตอนนี้คือ
ครับ อืม อืม อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวของโมเดลการทำนายผล
ครับ ครับ
ถ้าตัวนี้ทำสำเร็จก็น่าจะเปอร์เซ็นต์น่าจะกระเถิบมากขึ้น
อืม ผมขออนุญาตถามนิดนึงครับถ้าตัดเรื่องของการศึกษาออก
ค่ะ
ตัดออกเลยนะสมมติผมไม่มีประวัติเรื่องการศึกษาเลยไม่ว่าจะมัธยมหรืออะไรก็ตามอาจารย์จะดูจากอะไรครับที่เป็นปัจจัยหรือ criteria ที่สำคัญที่สุดในการเรียนจบครับถ้าถ้าไม่ <laughs> ไม่ดูเรื่องของ education background ก็คือผลการศึกษาที่ผ่านมาครับ
อ่าฮะ บางตัวโมเดลนะคะมีความแปลกเหมือนกันคือว่า
ครับ
อย่างสามารถทำนายได้ด้วยว่า ถ้าเป็นลูก คนที่สอง
อือฮึ
ของครอบครัวที่มีลูกห้าคน
ครับ ครับ
สามารถทำนายว่าจะสำเร็จการศึกษาภายในเวลาหรือไม่
เอาถ้าผมเป็นลูกคนที่สองในพี่น้องสามคนนะครับ
อ่ะอันนี้ต้องเอาโปรแกรมมาลองรันอ่า
เหรอครับ ขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ค่ะก็คืออย่างอย่างบางทีชื่อ
อ่า
ชื่อเราก็เอามาทำนายมีคนชื่อซ้ำๆๆๆกันและเขามีผลเราจะเก็บข้อมูลอย่างที่เรียนนะนะคะเก็บข้อมูลในอดีต
อ่าฮะ อ
ดังนั้นบางคนืชื่อมีซ้ำ
ม อือฮึ
และผลเขาออกมาเป็นยังไงมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาสามารถทำนายได้ด้วย
อืม อืมขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดนี้เลย <chuckles>
โอ้โฮ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่บางครั้งเราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับแต่ว่าก็เป็นนวัตกรรมที่เอ่อสำคัญมากเลยก็ สำหรับคนที่ดูรายการนี้อยู่อาจารย์มีอะไรจะฝากบอกเขาเกี่ยวนวัตกรรมนี้ไหมครับเพราะว่าอาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ผลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีอะไรจะบอกกับคนดูทางบ้านไหมครับ
ค่ะ ตัวของโปรแกรมตัวนี้นะคะเอาเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์เชิงทำนายหรือเป็นในส่วนของโปรแกรมที่เอามาเสริมนะคะในการให้นักศึกษานะคะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นในการที่มาเรียนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตของเรานะคะที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะเมื่อโปรแกรมทำนายหรือวิเคราะห์ออกมานะคะทางทีมคณาจารย์และก็นักศึกษาเราจะช่วยกันนะคะทำให้นักศึกษาเนี่ยได้สำเร็จการศึกษาได้ทันเวลานะคะในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวริษาร่มสายหยุดขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับนวัตกรรมนี้ก็ต้องมาที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับและมาในสาขาวิชานี้ด้วยนะครับเอาละครับหมดเวลาแล้วสำหรับช่วงนี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ชมและนักศึกษานะครับจะได้รับสาระและก็ความเพลิดเพลินใจในการรับชมรายการสุดล้ำนวัตกรรมไทยของเราในวันนี้นะครับ หากท่านใดนะครับมีคำแนะนำหรือข้อติชมรายการนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ